มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดอันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังแพ้บราซิล สำหรับอันดับโลกล่าสุดนะคะ 2 มิถุนายน 2567 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 ที่มาเก๊าประเทศจีน ทั้ง 4 นัด โดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพลิกฟอร์มจากสัปดาห์แรกที่แพ้ทั้ง 4 นัดที่บราซิลกลับมาชนะ 2 แมตช์แพ้ 2 ครั้งในสัปดาห์ที่ 2 โดยเอาชนะโดมินิกัน 3-1 เซต ชนะฝรั่งเศส 3-2 เซต แล้วก็แพ้จีน และแพ้บราซิล 0-3 เซตเท่ากันค่ะ ทำให้ล่าสุดนะคะวอลเลย์บอลหญิงไทยมีคะแนนอันดับโลกอยู่ที่ 209.11 คะแนน หลังจากเสียอีก 2.3 คะแนนจากการแพ้บราซิลในวันนี้ แต่ไทยก็กลับมาอยู่ในอันดับที่ 13 ของโลก โดยโปรแกรมถัดไปนะคะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะลุยศึกสัปดาห์ที่ 3 ที่ฮ่องกงระหว่าง 12-16 มิถุนายน พบกับตุรกี 12 มิถุนายน บัลแกเรีย 13 มิถุนายน โปแลนด์ 15 มิถุนายน แล้วก็เยอรมนี 16 มิถุนายนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ